สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเฟลบราวทีวี และวันนี้มาเปิดคลิปในที่มืดๆ เพราะว่ารายการนี้จะพาคุณไปพบกับสิ่งที่ตาของคุณอาจจะมองไม่เห็น แต่คุณสามารถสัมผัสและรับรู้มันได้ นั่นก็คือ อะตอมนั่นเองครับผม นี่เลยนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมมีแบบจำลองอะตอม ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ที่ผมได้ทำขึ้นมานั่นเองนะฮะ มานำเสนอครับผม ซึ่งจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลย โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งฮะ หลังจากที่ผมได้เปิดคลิปแกล้งไปในที่มืดนั่นเองนะทำเหมือนรายการผีเลย จริงๆอยู่ครับที่อะตอมเนี่ยเป็นสิ่งที่ตาเรามองไม่เห็นนั่นเอง แต่เราสามารถสัมผัสได้นะ เรารู้ว่าเออมันมีอยู่จริง อ่าใช่ไหมครับ วันนี้ผมก็เลยมาเปิดคลิปส่องสว่างใส่เสื้อสีขาวอ่าแล้วให้ดูวิวด้านหลัง อืม
Nope.
นั่งริมน้ำกันเลย ไม่ใช่น้ำคลองนะ อันนี้คือฝนตกแล้วน้ำมันขัง อ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่า ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนออันนี้เลยครับผมนี่คือแบบจำลองอะตอมนั่นเอง แบบจำลองอะตอมอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ทำขึ้นมาเพื่อเอามาอธิบายแบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดนั่นเองนะฮะจริงๆนะผมชอบของนีลโบมากกว่านะ เพราะว่ามันดูมีหลักการมีเหตุมีผลที่มีอะไรมาสนับสนุนได้
Okay.
แต่ผมอินดี้ฮะ ผมมาทำของรัตเทอร์ฟอร์ด บางทีผมก็งงแล้วว่าเออผมชอบอันโน้นแต่ทำไมทำอันนี้ เอาเป็นว่าผมทำอันนี้ก็แล้วกันครับผม โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวด้านในกันเลยนะ เนื่องจากวันนี้เนี่ยผมถือกล้องเองไม่มีตากล้องเพราะตากล้องกำลังเรียนออนไลน์อยู่นั่นเอง
Okay.
นี่ฮะเดี๋ยวผมก็จะเปิดมาชิ้นแรกให้ดูเลยนั่งบนเปลด้วยฮะชิวๆไปอีกบรรยากาศหนึ่ง ครับเปิดมาอันแรกปุ๊บตรงนี้อ่านิวเคลียสหายโอ้ไม่
Nope.
โอเคครับผมเมื่อกี้นิวเคลียสหายนะอ่าหนึ่งสองสามเชฟนี่ จะเห็นว่าจุดแดงๆตรงด้านในกับตรงนิวเคลียสที่เป็นสีฟ้าๆขาวๆนะก็มีเครื่องหมายบวกตรงนี้จะเป็นแบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดนั่นเองครับผมซึ่งรัตเทอร์ฟอร์ดบอกว่าอะตอมเนี่ยมันจะเป็นที่ว่างด้านในแล้วจะมีอิเล็กตรอนอยู่รอบๆนะฮะซึ่งอิเล็กตรอนเนี่ยโคจรอยู่รอบนิวเคลียสซึ่งในนิวเคลียสก็มีอีกนั่นเองครับก็คือมีโปรตอนโปรตอนเป็นประจุบวกอิเล็กตรอนเป็นประจุลบครับผมดูเหมือนว่ารัตเทอร์ฟอร์ดก็อธิบายโอเคนะแต่แต่แต่คือมันมีคำว่าแต่แล้วครับผมรัตเทอร์ฟอร์ดเนี่ยไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมอิเล็กตรอนมันถึงโคจรอยู่รอบๆนิวเคลียสได้โดยที่มันไม่ได้สูญเสียพลังงานนั่นเองแต่มันมีทฤษฎีหนึ่งที่น่าคิดมากกว่านี้ก็คือในเมื่อประจุบวกมันเป็นประจุบวกเหมือนกันแล้วมันกระจุกอยู่ตรงกลาง มันจะอยู่ได้ไง เพราะว่าปกติอะถ้าประจุลบอยู่ด้วยกันหรือประจุบวกอยู่ด้วยกันเนี่ยมันต้องผลักกันใช่ไหมตามกฎของไฟฟ้านั่นเองนะและนี่ก็คือแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดนั่นเองเออผมลืมบอกไปว่ารัทเทอร์ฟอร์ดเนี่ยทำการทดลองโดยการยิงรังสีอัลฟาซึ่งมีประจุบวกเข้าไปยังแผ่นทองคำเปลวนั่นเองฮะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องยิงแผ่นทองคำเปลวนะยิงแต่แผ่นอย่างอื่นไม่ได้ได้ไงเนี่ยเออก็ช่างเถอะเป็นเรื่องของเฮียรัทเทอร์ฟอร์ดไปก็แล้วกันนะครับผมอ่ะหลังจากที่รัทเทอร์ฟอร์ดได้ยิงรังสีประจุบวกรังสีอัลฟานะเข้าไปยังแผ่นทองคำเปลวเนี่ยปรากฏว่ามันมีทั้งที่สะท้อนกลับแล้วก็เบี่ยงเบี่ยงเบนแล้วก็ทะลุผ่านนั่นเองครับผมนี่แหละถึงได้เป็นแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดแบบนี้นั่นเองครับผมอ่าถ้าใครสนใจสามารถติดต่อมาได้แต่ผมไม่ขายนะเพราะว่า หน้าตามันทุเรศเกิน สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมกันด้วยนะครับผมก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผมแล้วเจอกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ มันมันก็ดูเหมือนส้มดีนะ กินได้ป่ะ